ช่วงนี้นะครับมี Smartphone ทยอยเปิดตัวรุ่นใหม่ๆกันออกมาในตลาดอย่างเยอะแยะมากมายเลยครับและผมคิดว่าคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้กำลังหาเหตุผลในการเปลี่ยน Smartphone อยู่แน่ๆเลยครับทั้งนี้นะครับใครที่มีแผนจะนำเครื่องมา trade in หรือจะนำเครื่องไปให้คนอื่นใช้งานต่อสิ่งแรกเลยนะครับที่ต้องทำนั่นก็คือการล้างตัวเครื่องเพื่อไม่ให้ข้อมูลหลุดไปอยู่ในมือของคนอื่นนั่นเองเพราะนอกจากคนอื่นจะเห็นข้อมูลที่เราไม่อยากให้เขาเห็นแล้วนั้นเขายังสามารถเอาข้อมูลของเราไปใช้ในทางที่ไม่ดีได้อีกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการล้างข้อมูลบน Smartphone ลบข้อมูลแบบหมดจดก่อนส่งต่อหรือขายต่อเพื่อให้เราปล่อยมือจาก Smartphone ได้อย่างสบายใจจะมีขั้นตอนอะไรบ้างนั้นเราไปดูกันเลยครับวิธีล้างข้อมูล Smartphone สำหรับตัวเครื่อง Android โดยเข้าไปที่การตั้งค่า เลือกเกี่ยวกับโทรศัพท์ เลือก Reset และกดคำสั่งตั้งค่าข้อมูลโรงงาน และเลือก Reset หลังจากนั้นเครื่องจะเริ่มลบข้อมูลทั้งหมดและเครื่องจะรีบูตขึ้นมาใหม่อีกครั้งซึ่งขั้นตอนนี้จะใช้เวลาประมาณ สองถึงห้า นาทีเมื่อเครื่องเปิดติดขึ้นมาใหม่อีกครั้งเราจะพบหน้าจอการตั้งค่าใหม่ทั้งหมดอย่างพวกภาษาเครือข่ายหากเห็นหน้าจอนี้แสดงว่าเราได้ล้างข้อมูลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ วิธีล้างข้อมูล Smartphone สำหรับตัวเครื่อง iPhone โดยเข้าไปที่การตั้งค่า เลือกทั่วไป เลือกถ่ายโอนหรือ Reset iPhone เลือกลบข้อมูลและการตั้งค่าทั้งหมด จากนั้นกดดำเนินการต่อ หลังจากนั้นเครื่องจะเริ่มลบข้อมูลทั้งหมดและเครื่องจะรีบูตขึ้นมาใหม่อีกครั้งซึ่งขั้นตอนนี้จะใช้เวลาประมาณ สองถึงห้า นาทีเมื่อเครื่องเปิดติดขึ้นมาใหม่อีกครั้งเราจะพบหน้าจอการตั้งค่าใหม่ทั้งหมดอย่างพวกภาษาเครือข่ายหากเห็นหน้าจอนี้แสดงว่าเราได้ล้างข้อมูลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเป็นยังไงกันบ้างครับถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วจะเห็นได้ว่าการล้างข้อมูลบน Smartphone ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่ง Android หรือทางฝั่ง iPhone สามารถทำได้ง่ายๆหมดห่วงเรื่องข้อมูลรั่วไหลได้เลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากการล้างข้อมูล Smartphone นั้นจะทำให้ข้อมูลในตัวเครื่องนั้นถูกลบออกไปทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงควรทำการเก็บข้อมูลไว้บนระบบคลาวด์หรือที่อื่นก่อนทำการล้าง Smartphone ทุกครั้งเพื่อที่จะได้ไม่ต้องลำบากหาวิธีการกู้ข้อมูลคืนภายหลังนะครับ